สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์นะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Plant vs Zombies 2 เนี่ยนะครับเนื้อเรื่องถ้ำน้ำแข็งภารกิจที่ 26-30 นะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่น กันจนถึงบอสใหญ่เลย จะให้จบเนื้อเรื่องนี้สักทีเอาละครับผมคราวนี้เราจะเจอกับผีผลักดันผีกระรอกกระแตโดโด้มันมาอีกแล้วกระรอกกระแตมาทีไรเราต้องใช้ผักสายฟ้าแก้ทางเขาตลอดจริงๆมันไม่จำเป็นก็ได้นะเอาวอลนัทวางหนาๆไว้มันก็โอเคแล้วนะครับแต่ผักสายฟ้าผักไฟฟ้านี่มันก็ดีไง น่าจัดไป อะไรอีกดีเอามังกรมังกรมังกรมา แล้วก็เป็นแตงโมแบบนี้ ระวังแค่เลน1 2 3เท่านั้นเหรอไม่ใช่ระวังแค่1กับ2แต่จริงๆมันก็ต้องระวังทุกเลนแหละครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะมี เห็ดให้เราด้วยเหรอนะขอบคุณมาก แล้วก็ไอ้นี่มันจะลงมาตรงนี้ ไม่ต้องลงมาหรอกอยู่ตรงนั้นแหละกินผักเราไปเราให้กินผักเราใจดีข้างล่างก็มาครับช็อตมันเลยเฮ้ยมันไปช็อตถึงกระรอกกระแตด้วยนี่หว่าระเบิดทิ้งเลยได้ไหม ระเบิดบึ้มทิ้งไปเลย โอ้โหมันระเบิดบึ้มมันระเบิดบึ้มจริงแต่มันบึ้มแต่น้ำแข็ง กระรอกกระแตมันไม่บึ้มด้วยครับผม เอาซวยแล้วครับกระรอกกระแตแตกแล้ว เรียบร้อยไปหมด นั่นไงว่าแล้วเชียว เฮ้ยใครมันจะไปรู้แล้วว่ามันระเบิดบึ้มไปอ่ะแล้วมันจะบึ้มแต่น้ำแข็งอ่ะ ไม่เป็นไรปั้นกันใหม่ครับ มันเพิ่งจะธงแรกเรายัง ทำอะไรได้อีกมากมาย มาแล้วครับกระรอกกระแตครับผมมากันเยอะแยะมากมายโอเคเรียบร้อย นี่หลอนแล้วเนี่ยเจอกระรอกกระแตจนหลอนแล้วเนี่ย โคตรหลอนแล้วมีผีผลักดันมาด้วยครับเดี๋ยวเราจะใช้เชอร์รี่จัดการกับมัน อย่าผลักเยอะระเบิดไปนั่นแหละนกโดโด้ก็มาครับมังกรวางไป ตายกันไหมตายกันไหมโอเคตายกันไป ผีกระรอกกระแตมาอีกแล้วนกโดโด้ก็มากันมากมาย แต่ถ้าเกิดมีวอลนัทอยู่นกกระรอกกระแตก็จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเรามันกลายเป็นว่าไอ้ตรงกลางนั่นน่ะตรงกลางนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเลนสี่นั่นน่ะยังไงครับ กินผักเรามันมากอยากกินก็กินไป เรามีมังกรเยอะเราอบอุ่น เรามีความอบอุ่นครับเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เราคือครอบครัวครับไม่ใช่ดอม เฮ้ยนกโดโดมันหนีไปแล้วโอเคมันยังจิกผักเราได้ไม่เท่าไหร่มันก็ตายไปซะแล้วนกโดโด อันติ วางอันติวาง วางเข้าไปวางเอาตายหมดยังเอาหมดแล้วครับ เหลืออันติเยอะไปหน่อยไม่ได้ใช้เลย ก็ใช้ซะหน่อยครับถ้ำน้ำแข็งภารกิจที่27เอาชีวิตรอดและปกป้องผักในเขตเหลืองดำ อ๋อหอมบินเนี่ยเหรออุ้ยคราวนี้เจอเอลกีกันเต้ครับผมแต่ว่าไม่มีผีกระรอกกระแตมีผีผลักดันมาผีน้ำแข็งพวกนี้ ถ้าเราใช้แตงโมน้ำแข็งจะเป็นไง ลองครับผมมังกรผักสองผักหัวร้อนบล็อกชอยไอ้บล็อกชอยเดี๋ยวไม่ต้องเอาผักหัวร้อนไม่ต้องมันเยอะไป combo กับผักสองแล้วมันมากไป เอาเป็นหนามหินระเบิดบล็อกชอยแล้วก็ผักตบ จะได้มั้งประมาณนี้ เราต้องปกป้องผักในเขตเหลืองดำ เราไม่มีวอลนัทมาเราก็ต้องใช้ผักตบในการตบเขาเอา วางทานตะวันลงไปก่อน ตรงนี้ วางผักไอ้นี่ลงไปผักตบ มันจะมารวมกันอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะโดนเราตบ นั่นแหละ เราจะสร้างผักตบ ไปเรื่อยๆนะครับ มังกรลงไป ตามจุดต่างๆที่ควรลง มังกรลงไปอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เป็นผักตบ ข้างบนมาแล้ว ระเบิดทิ้ง ระเบิดทิ้งไปก่อนถ่วงเวลาไว้ เพราะเราต้องวางผักตบตรงนั้นครับ มากันแล้ว มากันแล้วทานตะวันวางลงไปอีก เร่งเงินกันหน่อย ระเบิดวางลงไป บึ้มหาย น้ำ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 ว่าง โอเค นั่นแหละ ตบมันกลับไป ให้มันกลับมาโดนหนามอีกที นกโดโดมากันเพียบเลยครับ ระเบิดสักทีหนึ่งก็จบ แต่ระเบิดเราคูลดาวอยู่ โอ้โห ไอ้เลนหนึ่งนั้นผักตบเราจะพังหมดแล้วครับ เรียกได้ว่าไม่รู้จะยังไงละ เสริมพลังไปทีหนึ่งให้มันตบกลับไป ผีผลักดันมาครับ ให้มันมา เดี๋ยวเราจะวางระเบิดใส่ รอผีผลักดันตัวพ่อมันโผล่มาครับ นั่นแหละ ระเบิดหายเรียบร้อย มันผลักดันมาอีกแล้วครับ ผลักดันดีนักใช่ไหม ระเบิด ระเบิด บึ้มเข้าไป หายไม่หมด มันยังไอ้นี่ใส่เราได้ครับ มันยังดันมาอยู่ได้ ระเบิด เอ้ยไม่ใช่แตงโม น้ำแข็ง สโลไปนิดหน่อย แค่นิดหน่อยพอ ไม่เยอะ แต่มันเหลือแค่ผีเด็กตัวเล็กๆน้อยๆ ไม่มีปัญหาหรอก เบ๊ะเข้าไป ไม่ไป ผีผลักดันตัวพ่อตายไป ไล่วางหนามหินดีกว่า ไอ้นกโดโด้มันก็บินหนีหนามแล้วเนาะ มันก็ฉลาดนะครับ ไอ้พวกนี้นี่ เดี๋ยวนะ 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 ผีผลักดันมาแล้วครับ ระเบิดมันไป ผีผลักดันตัวพ่อให้มันตายไปก่อน ส่วนตัวลูกๆก็เดี๋ยวจัดการทีหลัง ตัวลูกไม่มีปัญหา เดี๋ยวก็ตาย แตงโมน้ำแข็งถึงแม้ว่ามันจะไม่สตันอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าก็ ทำ damage ได้ดี เดลกีกันเต้มา เดลกีกันเต้มาเอาแตงโมน้ำแข็งวางลงไปให้มัน slow กันสักนิดหนึ่ง มันจะมากันไวเกินไป เราจะตั้งรับไม่ทัน แตงโมน้ำแข็งตอนนี้ครบทุกเลนแล้วนะเนี่ย ระเบิดมันซะ บึ้ม ตายไหม ไม่ตาย โห มันปาผีเด็กมาเยอะมาก แต่มันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ มันตีหนามเราละ โอเค มันตีหนามเราไม่ทันเป็นอะไร หนามไม่ทันพัง มันก็ตายไปซะก่อน นี่เว็บสุดท้ายหรือยังครับ เดี๋ยวพี่อาร์มจะใส่ ulti ใส่ ulti ให้ใครดีวะเนี่ย ไม่ต้องใส่ ulti ก็ได้มั้งเนี่ย ดูลักษณะแล้วมันไม่น่าจะหนักอะไรเท่าไหร่ครับ ระเบิดไปก่อนหนึ่งที บึ้มเข้าไปก่อนโอเคถึงก็โยนผีเด็กมาเลยครับ ดิ้นดิ้นดิ้นพี่เขาดิ้นโอเคบล็อกชอยต่อยหลังได้ไหม ต่อยได้เยี่ยมอ่ะไม่ต้องอะไรมาก พ่นไฟหายโอเค อุ้ยผีผักครับเอ้ยไม่ใช่ผักตบครับผมผักตบสามารถตบเอลกีกันเต้กลับหลังได้เหรอ เยี่ยมเยี่ยมเลยมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับ ระเบิดไปทีหนึ่งถึงก็ดำเมี่ยมเลยทีเดียวตายไปเลย จบ ไปกันอย่างรวดเร็วภารกิจที่ 28 ครับผมปลูกผักตั้งรับการบุกของซอมบี้เราได้เลือกผักเองแต่ว่าจำกัดงบที่ 2,500 ค่าอาทิตย์นะครับ เอาล่ะเราจะต้องใช้อะไรดี อันดับแรกพวกความร้อนทั้งหลายพวกตั้งรับทั้งหลายเอามาก่อนเอามากัน มันมีนกโดโด้เห็นอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าไอ้พวกที่โดนเอลกีกันเต้บังอยู่ตรงนั้นน่ะเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับมีผีปลาน้ำแข็งแน่ๆอันหนึ่งมันจะต้องมากันทุกประเภทแน่นอนเพราะฉะนั้นผักสายฟ้ามา แตงโมน้ำแข็งมาผัก2ผักหัวร้อนแล้วก็หนามหินพยายามลองดูก่อนมาใช้ตังค์ได้แค่ 2,500 นะครับวอลนัทวางวอลนัทวางแตงโมแตงโมให้ความร้อนผัก2ผัก2ผัก2หัวร้อน โอ้ไม่พอ วอลนัทออกหมดเลย โอเคเป็นแบบนี้ไปแทน โอเคแบบนี้ ทีนี้มันจะเหลืออยู่200วางวอลนัทได้4อัน วางไปที่ผักที่บางๆนี่ครับวางไปที่พวก ผักสายฟ้าของเรานั่นเอง เพราะว่าเขาบางสุดดูซิชนะไหมเราทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่านี้แล้วครับ นั่นแหละ แตงโมของเราถึงแม้ว่าจะมีอยู่แค่2เลนแต่ว่าเขาโจมตีเป็น area นะครับคือโจมตี1 1 1ตัวแต่ว่ารอบๆตัวเขาก็จะโดนไปด้วยนั่นเอง ความสาหัสมันจะอยู่ที่เลนที่1กับ5เพราะว่ามีแค่ผัก2แล้วก็สายฟ้าเท่านั้นนะครับที่ ตั้งรับอยู่นะแต่ว่าก็จะดีตรงที่ว่าเขามีพวกวอลนัทอยู่นั่นเอง ลมพัดตึ้งมาไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีผักให้ความร้อนอยู่นะครับเราก็น่าจะสามารถทำอะไรได้บ้าง แบบนั้นแหละ ให้ความร้อนกันไปให้ความอบอุ่นกันไปครับเราเป็นคนอบอุ่น มากันอีกแล้วครับ ลมพัดตึ้งครับผม พัดมาทีไรเราแข็งทุกทีโอ้โหจัดไป1ครับ จัดไป2ครับโอเคได้ปุ๋ยมา2มากันแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรปล่อยมันผลักดันมาครับเรามีปุ๋ยอยู่ตั้ง4อัน ต้องกลัวเหรอ ชีวิตนี้ต้องกลัวเหรอครับเฮ้ยแต่มันมีเอลกีกันเต้นะอย่าลืม ไม่เป็นไรเอานี้ไปก่อนให้ความร้อนกันไปก่อนครับให้ความอบอุ่นกันไปก่อนมาแล้วครับผม แตงโมลงไปให้มัน slow ก่อนนี่ไม่ใช่ wave สุดท้ายไม่ใช่ wave สุดท้ายนี่หว่า รีบใช้ทำไมก็ไม่รู้ อันนี้มาแล้ว wave สุดท้ายละ ผีก็ลอกกระแตมากันเติมเลยเอลกีกันเต้มาอีกตัวนึงด้วย ปล่อยมันมาก่อน ไป ไป ไปหมดแล้วครับปุ๋ย ถ้าแพ้ก็คือแพ้เลย แล้วมีแววว่าจะแพ้ด้วยนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ มันมาในบริเวณที่ ไม่มีแตงโมครับ แต่ก็ชนะอยู่มั้ง เพราะว่าตรงนั้นเนี่ย มันมีรถไถรถตัดหญ้าอยู่พอดี โอเคชนะ ก็ถือว่าชนะ <laughs> มันเป็นชัยชนะที่แบบว่า แค่ 50% มี 50% แพ้ครับ เอาหน้าอย่างน้อยก็ผ่าน ภารกิจที่ 29 นะครับผมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ด้วยผักที่เราเลือกมาให้คุณแล้ว ผักที่เลือกมาให้เราแล้วเหรอ มีของเขามีเป็นผีผักดันมาด้วยนะ โอ้นี่เลือกผักมาให้เราได้สุดยอดมากครับ ขอบคุณมาก เลือกแต่สิ่งดีๆมาให้เราทั้งนั้นเลย ข้างล่างมา เดี๋ยวเราเอา ผักหนึ่งไฟวางตรงนี้ วอลนัทวางตรงนี้ ผักไฟวางลงไป ตัวไหนสตันได้ก็สตันมันไปก่อนครับ ไม่อยากให้มันข้ามเลน เปลี่ยนเลนไปฝั่งนู้นได้เลยเอาไม่เป็นไรก็ให้มันเปลี่ยนไป เราก็พ่นไฟใส่มัน ตอนนี้เราก็มีผักครบทุกเลนละ อยากได้วอลนัทมาวางตรงนี้ นั่นแหละ ทันไหมเนี่ย น่าจะทันนะ โอเคทัน แล้วข้างล่างก็มาเป็นผีผักดันครับผม ผีผักดัน vs ผักหนึ่งไฟสู้ไม่ไหว ปล่อยอันตีไปก่อน แล้วก็ไปลุ้นกับเลนอื่นเอาว่ายังไง มันดันผักเรา ต้องเป็นผักไฟ3อันนะถึงจะเอาอยู่นะครับ ในเมื่อรู้อย่างนั้นแล้วก็จัดดิครับ รออะไรครับ มันจะไม่อยู่ตรงนี้แหละ มันมากันเยอะนี่แหละครับ ไป ตามมา อุ้ยพัง เอาไงดี เอาไงดี สตันไปก่อน อย่าเพิ่งผลักมา สตันมันไปก่อนครับ ข้างล่างพี่เข้ามากันเยอะ เสียไม่ได้ พ่นไปก่อน ข้างบน วอลนัทวางไปก่อน โอ้ย สตันไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะ อย่าเพิ่งผลักดันผลักเรา เขาผลักเขาดันเหลือเกิน พ่นไฟ พ่นไปปูดปาดไป โอ้โห มากันเยอะ โอ้โห ผลักดันกันมา2ตัวครับ <laughs> เดี๋ยว ผลักดันอะไรกันขนาดนั้น ไอ้ข้างบนคงพังแหละ คงต้องยอมแหละ จริงๆมันก็เหลือกันแค่นี้เองนะเนี่ย เอาไม่อยู่จริงๆครับ พี่เขาผลักดันเราแบบโหดมาก ตันกันไปก่อน สตันไปก่อน ไม่ต้องรีบ เหลือแต่ตรงนี้เนี่ยจะเอายังไงกับมันเนี่ยผลักดัน อย่าเพิ่งผลักกินวอลนัทเราก่อนเราให้กิน โอ้โห มันไม่กินวอลนัทเราด้วยครับ พี่เขาบอกไม่หิว ยอมไปเลนหนึ่ง เขาไปกินผักเราเลย กันไม่ทันครับข้างบน พี่เขามากันเยอะ เขามีแต่ป่าดันทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ก็คือชนะแบบ 80% อีก 20% แพ้ เอาแล้ว ด็อกเตอร์ zomboss ในเนื้อเรื่องถ้ำน้ำแข็งครับ เป็นนี่ ทาโก้ฉันอยู่ไหน ยังไม่เลิกหาทาโก้อีกเหรอเนี่ย เดฟเลิกหาทาโก้แล้วก็เลิกบ่นได้แล้ว ถึงเวลาสู้กับด็อกเตอร์ zomboss แล้ว ไอเดฟตั้งแต่ EP 1 มันก็หาทาโก้ EP นี้ก็เฮ้ยเดี๋ยวนะ แม่มอสเหรอ What is that เดี๋ยวนะ ตั้งสตินิดนึง โอ้โห โอเคเข้าใจละ แมมมอสมันสามารถที่จะไอ้นี่ได้นะครับผม เดี๋ยวนะ มีน้ำแข็งด้วยเหรอ แมมมอสมันสามารถที่จะปล่อยลมพัดตึ้งใส่เราได้ แล้วมันก็สามารถที่จะทำอะไรครับนะ โยนน้ำแข็งใส่ตรงนั้นได้ โอเค เฮ้ย มันยิง โอ้โหยิงน้ำแข็งใส่เราอีก พักตบไปก่อน ตบทิ้งไปก่อนครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ จับทางไม่ถูกเลย มันต้องทำยังไงครับเนี่ย จับทางไม่ถูกก็ไม่ต้องจับครับ ลุยครับ วางมาสิ ผักตรงผักตบเราก็มีอยู่ ผัก ตบวางลงไปอีก ผักไฟวางลงไปอีก คือไอ้ข้างล่างนั่นน่ะ ถ้าเกิดเรายังไม่เอาไฟไปใส่นะ มันก็จะแข็งกันไปหมดนะเราต้องหาทางเอาไฟไปใส่ให้ได้ เราต้องไล่ อ๋อ เราต้องทำลายบล็อกน้ำแข็ง ทำลายบล็อกน้ำแข็งเสร็จปุ๊บ มันจะเปิดช่องให้เราโจมตี เล่นไม่ยาก ทำลายบล็อกน้ำแข็งให้ได้ ทุกอย่างคือจบ วางให้แน่นๆ เกะกะเกะกะไว้ ไม่ยาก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  หลอกตัวเองว่ามันไม่ยาก หลอกตัวเองไว้ โอเคเร่งความเร็วไป เฮ้ย มันสตันแล้ว นั่นแหละสิ่งที่เราต้องการ ใส่เข้าไปครับ เต็มที่ครับผม เต็มที่ครับผม ไป วางผักไอ้นี่ไปครับ ผักตบ นั่นแหละ ตบมันกลับไป วางเกะกะเกะกะกันไว้ นี่มั่วไปหมดแล้วเนี่ย วางมั่วไปหมดแล้วเนี่ย โอเค มีแผ่นดินไหวด้วยเหรอ มีแผ่นดินไหวด้วยเหรอ โอเค โอ้ อ๋อ แมมมอสมันไอ้นี่นะครับ แมมมอสมันก็จะเผาลมใส่ตัวเองเพื่อบล็อกน้ำแข็ง สร้างบล็อกน้ำแข็งนี่เอง ก็ให้มันสร้างไป อยากทำอะไรก็ทำไป ข้างบนครับ ข้างบนโดนตีอยู่ เราสุดได้แค่นี้นะครับ มันสุดไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าหน้าสุดของฉากเนี่ยมันก็จะเป็นบล็อกน้ำแข็งของเขานั่นเอง ทีนี้ตรงไหนที่มันพังเราต้องหาไปทดแทน ทำลายบล็อกน้ำแข็งให้แตกหมด แล้วมันก็จะ ตายแบบนี้ อ้าว ชนะแล้วเหรอ easy จัง <laughs> เดี๋ยว ไอ้บอสที่แล้วมามันยากกว่านี้เยอะเลยนะ อันนี้แค่วางผักเกกะเกกะก็ชนะแล้วเหรอเนี่ย ในที่สุดแล้วก็ปราบด็อกเตอร์ zomboss ได้อีกแล้ว โอเค เข้าใจ ตอนนี้ฉันถามเรื่องว่าทาโก้ฉันอยู่ไหน ได้เวลาเดินทางข้ามมิติอีกแล้ว ต่อไปเป็นเนื้อเรื่อง Lost City นะครับ เมืองที่สาบสูญนั่นเอง นี่ไงด่านอินเดียนาโจนที่พี่อาร์มชอบเรียกนะครับ ในที่สุดเราก็จะได้เล่นเนื้อเรื่องนี้แล้ว แล้วก็มีอยู่32ครับผม ประมาณนั้นประมาณนี้ ก็สำหรับวันนี้พี่อาร์มพี่เซเมอร์และเกม Plants vs Zombies 2 ต้องขอตัวลาไปเพียงนี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม